วันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับการต้มหมูชะมวงแบบคนใต้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้ทุกท่านเตรียมวัสดุไว้นะครับ นะครับ เตรียมวัสดุให้พร้อมนะครับนะครับ ต้มแบบเตาถ่านนะครับต้มแบบเตาถ่าน ให้น้ำเดือดก่อนนะครับให้น้ำเดือด แบบเตาถ่านนะครับให้น้ำเดือดก่อนนะครับ ให้น้ำเดือดก่อนนะครับพอน้ำเดือดเสร็จนะครับเราต้มตัวพักก็แบบน้ำเดือดเสร็จเราเตรียมอุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้นะครับ หมูหมูสามชั้นนะครับนี่มีหมูสามชั้น แล้วก็มีตะไคร้ ตะไคร้ ข่าครับตะไคร้ข่าแล้วก็ ใบมะกรูดนะครับใบมะกรูดเสร็จ หัวหอม แล้วก็กระเทียมครับ ทุบทุบทุบนะครับแล้วก็หั่นหั่นใบชะมวงนะครับนี่ครับหั่นใบชะมวง นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราเก็บอุปกรณ์ตัวนี้ก่อนนะครับ ข่า ข่าข่าตะไคร้ ใบมะกรูดหัวหอมกระเทียมใส่เข้าไปนะครับนะครับใส่ให้พอน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ไป แล้วใส่ร้อยมันเดือดพักนะครับอ่าเราใส่ เราใส่รอมันให้ให้เดือดนะครับ ให้น้ำหัวกาไก่ให้มันเดือดก่อนนะครับ พอมันเดือดเสร็จเราเตรียมอุปกรณ์นิดนึงครับ ครับ เตรียมอุปกรณ์ นะครับ นะครับ เราสักครู่นะครับเตรียมอุปกรณ์นะครับให้มันเดือดเสร็จครับ อ่ามีหมาดำ รอดูวิธีการทำด้วยนะครับหมาดำนะครับอ่า หมาดำนะครับเราเตรียมนะครับเราเตรียมอุปกรณ์เสร็จ ใส่นิดนะครับแบบกินกันสองคนนะครับถ้ากินหลายคนต้องดูปริมาณนะครับ แล้วเกลือนะครับนี่เกลือเกลือผงก็ได้เกลือเม็ดก็ได้แค่นี้ครับใส่เข้าไป ครับใส่เข้าไป ใส่เข้าไปรอมันน้ำเดือดนิดนึงนะครับ รอให้มันเข้าก่อน นะครับให้มันเข้าก่อน ครับเราเก็บวัสดุนะครับแต่ว่าเราต้องใส่หมูหลังเพื่อนนะครับ รอให้มันเดือดนะครับประมาณห้า สี่ห้านาทีให้มันหอมนะครับนะครับ หอมเสร็จเราก็เกียม แล้วคนก่อนนะครับ ต้องต้องคนก่อนนะครับคนให้มันเข้ากันก่อนนะครับนะครับ นะครับ ให้มันเข้าก่อนนะครับคนให้มันเข้าก่อน ครับ พอคนให้มันหอมแล้วนะครับเราก็ใส่ ก็ก่อนเราก็ใส่หมูนะครับอ่ะเนี่ยเราใส่หมู ใส่หมูสามชั้นเลยนะครับใส่หมู ใส่หมูเข้าไปนะครับอ่ะ นะครับ ใส่หมูให้เข้ากับพวกหัวหอม กระเทียมไม่มีดับกลิ่นก่อนนะครับ หอมกระเทียม หัวข่าแล้วก็ตะไคร้ใบมะกรูดนะครับอ่ะให้มันเข้าก่อน สักพักนะครับ รอสักพักนะครับ เนี่ย เพราะเตาถ่านมันได้บรรยากาศดีนะครับรอรอสักพัก พอสักพักเสร็จนะครับ สมมติว่ารอสักพักเสร็จ เราจะต้องเตรียมอุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายนะครับนะครับ ใบชะมวง นะครับ ใต้ก็เรียกใบชะมวงนะครับเอามาใส่ เอามาใส่มันจะมี เผ็ดเปรี้ยวนะครับอ่า มองนะครับใบชะมวงนะครับถ้าบางคนจะมีรสชาติบ้างบางคนก็ใส่พริกก็ได้นะครับ นะครับเราเตรียมใบชะมวงเสร็จ ร้อมเดือดปั๊บนะครับเราก็ใส่ใบชะมวงเข้าไปนะครับ อ่ะ ใส่ใบชะมวงเสร็จนะครับ พอเราใส่ใบชะมวงเสร็จนะครับ แล้วก็คนคนคนเข้าไปนะครับ ครับทำไม่ยากนะครับการต้มหมูชะมวงนะครับ อ่ะ เอาคนเข้าไปนะครับ ร้อยมันเดือดเสร็จทีนี้เราชิมตามใจชอบนะครับ ครับโอเคครับขอบคุณที่ติดตาม การทำหมูชะมวงแบบผมนะครับขอบคุณครับ